สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับในเช้านี้นะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าและนมัสการกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ให้เรามาดูใน พระธรรมสดุดีบทที่ 21 นะครับ พระธรรมสดุดีบทที่ 21 นะครับก็จะ พูดถึงเรื่องคำสรรเสริญเพราะได้รับการช่วยกู้ให้พ้นจากศัตรู นี่คือบทเพลงของกษัตริย์ดาวิดนะครับที่ ได้ให้คณะนักร้องนะครับได้ร้องบทเพลงนี้ ดาวิด มีของประทานในการแต่งเพลง เขียนพระธรรมสดุดี และกษัตริย์ดาวิดเป็นนักดนตรี ท่านเล่นพิณนะครับ แล้วก็กษัตริย์ดาวิดนะครับ มีชีวิตที่ใกล้ชิด ติดสนิทกับ พระเจ้า และกษัตริย์ดาวิดเป็น กษัตริย์ที่พระเจ้าทรงพอพระทัย และได้สัญญาว่า จะให้พระคริสต์หรือพระเมสสิยานะครับมาบังเกิดในเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิดนะครับ ดาวิดจึงมีบทบาทและมีอิทธิพล นะครับใน เรื่อง การ นมัสการพระเจ้าและบทเพลงอื่นๆนะครับ และก็เป็นแนวทางนะครับต่อมา ลูกของท่านที่ชื่อว่าซาโลมอนนะครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่มีอิทธิพลนะครับกับ การนมัสการพระเจ้าและ เรื่องการ เขียน นะครับ พระธรรมสุภาษิต บทเพลงโซโลมอนแล้วก็ปัญญาจารย์นะครับ ซึ่งเขาเห็นตัวอย่างแบบอย่างของกษัตริย์ดาวิด วันนี้ให้เรามาดูนะครับบทเพลงของกษัตริย์ดาวิด ที่พระเจ้าได้เขียนผ่านทางประสบการณ์ตรงนะครับที่ดาวิดได้มีกับพระเจ้า นะครับมีบทเพลงของพี่น้องคริสเตียนมากมายนะครับที่ได้เขียน มาแต่งขึ้นจากประสบการณ์ชีวิตนะครับที่มี เขาเรียกว่า บทเรียนนะครับที่พระเจ้าได้ ให้เขาได้ผ่านวิกฤตปัญหาต่างๆนะครับกษัตริย์ดาวิดเช่นเดียวกันครับ ในบทที่ 21 ข้อที่ 1 กล่าวว่าข้าแต่พระเจ้า พระราชาเปรมปรีในพระกำลัง ของพระองค์ และปิติยินดีในความช่วยเหลือของพระองค์ พระเจ้าทรงประสิทธิ์ประสาทตามใจปรารถนาของท่าน และไม่ได้ยับยั้งสิ่งที่ริมฝีปากของท่านทูลขอ เพราะพระเจ้าทรงอำนวยพระพรดีแก่ท่าน พระองค์ทรงสวมมงกุฎทอง นพคุณบนศีรษะของท่าน ท่านทูลขอชีวิตและพระองค์ก็ประทานชีวิตที่ยืนนานเป็นนิจกาล โดยความอุปถัมภ์และศักดิ์ศรีของท่านจึงใหญ่ยิ่ง และพระเจ้าทรงประดับพระราชาด้วยยศศักดิ์และด้วยความสง่าโอ่อ่าตระการตา พระเจ้าค่ะ พระเจ้าทรงโปรดให้ท่านรับพระพรเป็นนิจ และทรงกระทำให้ท่านยินดีปรีดาต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ เพราะพระราชาวางใจในพระเจ้า ด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ผู้สูงสุด ท่านจะไม่หวั่นไหวเลย พระหัตถ์ของพระองค์ จะค้นพบเหล่าศัตรูทั้งหลาย พระหัตถ์ขวาจะพบบรรดาผู้ที่เกลียดชังพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงปรากฏ พระองค์จะทรงกระทำให้เขาร้อนจัดดังเตาไฟ พระเจ้าจะทรงกลืนเขาด้วยพระพิโรธและด้วยไฟ จะเผาผลาญเขาเสีย พระองค์จะทรงกระทำให้ลูกหลานของเขา เสียจากแผ่นดินโลก และพรากพงพันธุ์ของเขาจากบุตรของมนุษย์แม้เขาทั้งหลายได้ปองร้ายต่อพระองค์ แม้เขาประดิษฐ์เรื่องชั่วร้ายเขาก็จะกระทำให้สำเร็จ เพราะพระองค์ จะทรงกระทำให้เขาหนีพ่ายไป และจะทรงเล็งธนูไปตรงหน้าเขาทีเดียว ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเป็นที่ยกย่องเชิดชู ในพระกำลังของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายจะร้องเพลงสรรเสริญฤทธานุภาพของพระองค์นะครับ นี่คือเรื่องราวของกษัตริย์ดาวิดนะครับที่ท่านได้เขียนหลังจากที่ท่านได้รับชัยชนะแล้ว และท่านเขียนเมื่อท่านได้ รับการช่วยกู้ให้พ้นจากศัตรูแล้วนะครับ <coughs> สิ่งที่ท่านเขียนตอนนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ท่านนะครับ ได้ชัยชนะต่อกษัตริย์ซาอูล ซาอูลคือศัตรูตัวฉกาจนะครับ ซาอูลได้ มีอคติต่อดาวิด นะครับจึง ตามล้างตามฆ่าตามกลั่นแกล้ง ตามรังควาน เขาเรียกว่าตามหาเรื่อง ดาวิดอย่างไร้เหตุ ไร้ผล จุดเริ่มต้นมาจากอิจฉาดาวิดที่เก่งกว่า ที่ดีกว่า และประชาชนไปร้องเพลงสะกิดใจว่า ซาอูลฆ่าคน ได้แค่พัน แต่ดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆคนที่แต่งเพลง ก็ไม่ได้มีเจตนาแต่พูดตามเนื้อผ้าตามความจริง ดาวิดเก่งกว่าซาอูล แต่ซาอูลนั้นกลับน้อยใจ และโกรธ เกลียดอาฆาตแค้นเพราะมี อคติ ที่เป็นโมหะแห่ง ความชั่วช้า นะครับ คนเรา จะสูงแค่ไหนก็จะต่ำทันทีถ้ามีอคติชั่ว คนเราจะฉลาดแค่ไหนก็โง่ถ้ามีอคติชั่วนะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาซาอูลก็ เล็งเป้า ไปที่ดาวิด หาว่าดาวิด จะแย่งบัลลังก์ จึง ทำให้ซาอูลนั้นสะดุดขาตัวเองล้ม และ ไม่มี ความสุขในชีวิตเลย เป็นพระราชาที่หวาดกลัวขี้ระแวงนะครับเพราะฉะนั้น เขาจึงตามฆ่าดาวิด รู้ว่าดาวิดอยู่ตรงไหนก็ตามฆ่า หลายครั้งหลายคราว ดาวิดได้อธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้า เขาเรียกว่าได้หลุดจากมือของซาอูลอย่างหวุดหวิดหลายครั้งหลายคราวเพราะดาวิดอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้า พระเจ้าให้กำลังดาวิดพระเจ้าให้ความปิติยินดีกับกษัตริย์ดาวิดนะครับในข้อ1และข้อ2พระเจ้าทรงประทานตามที่ใจดาวิดปรารถนาพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของดาวิดข้อ3พระเจ้าทรงอวยพระพร และในที่สุดดาวิดได้เป็นกษัตริย์ อย่างสมเกียรติและสมศักดิ์ศรี ดาวิดไม่ต้องไปแข่งแย่ง เมื่อซาอูล นะครับ ใน1 ซามูเอลบทที่15กบฏต่อพระเจ้า ไม่เชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้านะครับบอกผ่านท่านซามูเอลบอกว่าซาอูลจงไปจัดการกับคนอามาเลกเพราะว่าคนอามาเลกถึงเวลาแล้วที่พระเจ้าจะลงโทษเขา พระเจ้าให้โอกาสเขาแล้วเขาไม่ยอมสำนึกผิดกลับใจ ตั้งแต่ในสมัยที่อิสราเอลออกมาจากอียิปต์ เขา ได้ทำผิดกฎสงคราม เขาได้ไปฆ่าคนที่รั้งท้ายไปฆ่าเด็กไปฆ่าคนแก่ไปฆ่าคนป่วยไปฆ่าคนพิการไปฆ่าคนที่ไม่มีทางสู้ ซึ่ง กฎของสงครามเนี่ยเขาจะไม่ทำอย่างนั้นเขาจะมีเมตตาธรรมนะครับ แต่คนอามาเลกนั้นเขาเรียกว่าไปแอบฆ่าคนที่อยู่หลังท้ายโดยขาดความเมตตาและขาด มโนธรรมสำนึกนะครับ พระเจ้าจึงคาดโทษเขาไว้นะครับจนถึงสมัยของ ซาอูล พระเจ้าจึงใช้ซาอูลไปจัดการล้างเผ่าพันธุ์หมายถึงว่าถึงเวลาแล้วว่าพงพันธุ์นี้เก็บไว้ไม่ได้จะเป็นภัยต่อประเทศชาติอื่นๆและคนอื่นๆนะครับจึงให้ซาอูลไปรบแล้วก็ชนะอย่างราบคาบนะครับแต่พระเจ้าสั่งผ่านซามูเอลบอกว่าซาอูลเมื่อไปรบชนะครั้งนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์แม้แต่กษัตริย์ อย่าไว้ชีวิตเด็ดขาด นี่คือประกาศสิทธิ์คำสั่งของพระเจ้า ที่พระเจ้าบอกแล้ว ซาอูลก็รบชนะ แต่ซาอูลนั้นกลับไว้ชีวิตกษัตริย์องค์นั้น ซึ่ง คิดว่ากษัตริย์องค์นี้คงจะมีทรัพย์สมบัติหรือบางสิ่งบางอย่างซ่อนไว้อยู่ ซาอูลก็เลยเก็บไว้เพื่อที่จะได้ผลประโยชน์ สิ่งที่สอง ซาอูล ได้ เก็บสัตว์ อย่างดีไว้ และไอ้ที่ไม่ดีนั้นก็ยกให้ทหาร นะครับ และที่จะเอาไปเลี้ยงฉลองกัน และเวลาที่ซามูเอลมาถึงบอกว่าซาอูลทำไมทำอย่างนี้ เราสั่งเจ้าแล้วมาแล้วว่าไม่ใช่หรือว่าให้ จัดการให้เรียบร้อยทั้งหมด และเสียงแกะที่มันร้องนั่นแหละคือเสียงอะไร ซาอูลก็แก้ตัวลึกลักลึกลักบอกว่าโอ้อันนั้นนะ เราไม่ฆ่ามันทิ้งเพราะว่าเราจะเก็บไว้ถวายเครื่องบูชานมัสการแด่พระเจ้าของเรามันเป็นประโยชน์ ซามูเอลก็ส่ายหัวบอกซาอูลเราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่หรือ พระเจ้าไม่ได้ต้องการ เครื่องสัตวบูชาของคนต่างชาติที่มันถวายพระของคนต่างชาติมาหมดแล้ว มันเป็นมลทิน มันไม่เหมาะไม่ควรที่จะเอามาถวายให้กับพระเจ้า หลังจากนั้นซาอูลบอกว่า แล้วก็เราต้องการที่จะให้ขวัญกำลังใจทหารให้ทหารเอามาฆ่ากิน ซามูเอลก็บอก ไม่ได้ พระเจ้าสั่งแล้ว ไม่ควรแตะต้องทรัพย์สมบัติสิ่งใดของพวกอมาเลกมันเป็นมลทินอย่าเอาเข้ามาอย่าเอาความบาปชั่วอย่าเอาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในประเทศของเรา นะครับนั่นคือความหมายที่พระเจ้าต้องการบอกกับ ซาอูล แต่ซาอูลนั้นก็แก้ตัวพันละวันเลย แก้ตัวอย่างงู้นอย่างนี้บอกพอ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 ซามูเอลบอกพอหุบปากได้แล้วไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นการที่คุณไม่เชื่อฟังนั้นนะเหมือนกับการนมัสการรูปเคารพ พระเจ้าถอดคุณแล้ว คุณจะไม่ได้เป็นกษัตริย์ที่พระเจ้าจะนำคุณอีกแล้วพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าปล่อยคุณแล้วพระเจ้าจะไม่เอาคุณแล้วพระเจ้าจะเอาคนอื่น และซาอูลก็เสียใจที่ตัวเองทำไปโดยที่ ไม่ได้ยำเกรงพระเจ้า ไม่ได้เชื่อฟังพระองค์นะครับ ก็เลยขอร้องซามูเอลซามูเอลอย่าทิ้งผมไปอย่าทิ้งผมไปจงให้เกียรติผมต่อหน้าประชาชนวันนี้ และ ซาอูลก็ดึงเสื้อของซามูเอลขาด และซามูเอลก็บอกว่า อาณาจักรของคุณถูกฉีกไปแล้ว คุณฉีกของคุณเอง การฉีกเสื้อของซามูเอลนั้นเป็นการฉีกที่ ต้องการที่จะดึงให้ซามูเอลนั้นอยู่กับเขาในเวลานี้ และซามูเอล นะครับ ก็บอกว่าพระเจ้าเตรียมคนที่ดีกว่าคุณ นะครับและพระเจ้าก็ได้ใช้ซามูเอลนั้นไปเจิมตั้งดาวิดในเวลาต่อมานะครับและต่อมาซาอูลนั้นนะครับก็เรียกว่าไล่ล่าดาวิดยังกับหมาบ้าทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นดาวิดจึงเขียนพระธรรมสดุดีขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจเบื้องหลังเหล่านี้เราก็ไม่เข้าใจว่าบทเพลงของดาวิดมันซาบซึ้งยังไง มันเกี่ยวข้องอะไรนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ดาวิดนะครับได้เขียนบทเพลงนี้ขึ้นมาเมื่อท่านได้รบชนะและ ศัตรูของท่านคือซาอูลสุดท้าย ก็ตายด้วยคมดาบตัวเองและซาอูลก็ได้ฆ่าตัวเองตายเมื่อเข้าไปสู้รบในสงคราม ตายพร้อมกับลูกชายและทหารเอกของเขาในวันเดียวกัน ซึ่งซาอูลนั้นนะครับ ได้เสียชีวิตในสงคราม นะครับ นี่คือสิ่งที่ดาวิดได้เขียนขึ้นมาแล้วก็ในข้อที่4บอกว่าท่านทูลขอชีวิตและพระองค์ประทานชีวิตที่ยืนนานเป็นนิจการ ดาวิดมีอายุที่ยืนยาว ดาวิดมีสุขภาพที่แข็งแรง และดาวิดเป็นทหารเอกมีกำลังสุขภาพที่ดีนะครับในการที่ดูแลชนชาติอิสราเอล ดาวิดได้สิ่งเหล่านี้มาจากไหนในข้อที่5ว่าโดยความอุปถัมภ์ และศักดิ์ศรีของท่านจึงใหญ่ยิ่ง พระเจ้าทรงประดับพระราชาด้วยยศศักดิ์ศรี และความสง่าโออาตระการ พระเจ้าค่ะ พระเจ้าทรงโปรดให้ท่านรับพระพรเป็นนิจและทรงทำให้ท่านยินดีปรีดาต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ เพราะว่าพระราชาวางใจในพระเจ้าด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ผู้สูงสุดท่านจะไม่หวั่นไหวเลย พระหัตถ์ของพระองค์จะค้นพบเหล่าศัตรูทั้งหลายและพระหัตถ์ขวาของพระองค์บรรดา จะพบบรรดาผู้ที่เกลียดชังพระองค์เมื่อพระองค์ทรงปรากฏพระองค์จะทรงกระทำให้เขาร้อนดังเตาไฟพระเจ้าจะทรงกลืนเขาด้วยพระพิโรธและไฟจะผลาญเขาเสีย พระองค์จะทรงทำลายลูกหลานของเขาเสียจากแผ่นดินโลก และพรากพงพันธุ์ของเขาจากบุตรของมนุษย์แม้เขาทั้งหลายจะได้ปองร้ายต่อพระองค์แม้เขาประดิษฐ์เรื่องชั่วร้ายเขาก็จะทำให้สำเร็จ เพราะพระองค์จะทรงกระทำให้เขาหนีพ่ายไป และจะทรงเล็งธนู ไปตรงหน้าเขาทีเดียว ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเป็นที่ยกย่องเชิดชูเป็นพละกำลังของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายจะร้องเพลงสรรเสริญฤทธานุภาพของพระองค์นี่คือสิ่งที่ดาวิดได้ สรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้า ที่ดาวิดได้เกียรติจากพระเจ้า และพระเจ้ายกชูดาวิดเพราะดาวิด วางใจพระเจ้าสัตย์ซื่อในความรักมั่นคงที่มีต่อพระเจ้า และดาวิดได้รบชนะศัตรูไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนพ่ายแพ้ต่อดาวิดไม่ว่าจะมีข้าราชการชั่วที่คิดแผนการชั่วร้าย ดาวิดก็รู้ทางรู้ทันและดาวิดก็สามารถได้รับชัยชนะ เพราะฉะนั้นดาวิดจึงเข้มแข็งดาวิดจึงเป็นราชบัลลังก์ที่เขาเรียกว่า เข้มแข็ง และพระเจ้าได้รับเกียรติอย่างมากมายผ่านทางชีวิตของกษัตริย์ดาวิดพี่น้องครับ วันนี้ เราสามารถที่จะทำได้เหมือนกษัตริย์ดาวิด จงยำเกรงพระเจ้าเหมือนดาวิด นะครับก็มียอยักษ์อยู่3ตัว จงยำเกรงพระเจ้าเหมือนดาวิด ดาวิดยำเกรงพระเจ้าทั้งต่อหน้าและลับหลัง ดาวิดยำเกรงพระเจ้าด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะครับเพราะฉะนั้นดาวิดจึงมีท่าทีและแรงจูงใจที่ถูกต้องกับพระเจ้า ความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อกเกิดแห่งความรู้คนโง่ย่อมดูหมิ่นปัญญาและคำสั่งสอนนะครับสุภาษิตบทที่1ข้อ7ความยำเกรงพระเจ้าสำคัญ ซาอูลเริ่มต้นดีแต่จบเลวเพราะว่าซาอูลนั้นตระบัดสัตย์และไม่ยำเกรงพระเจ้าทรยศต่อประกาศสิทธิ์คำสั่งของพระเจ้า นะครับ แต่ดาวิดกลับเชื่อฟัง ทอมใจนะครับ สิ่งที่สองนะครับดาวิดยึด พระเจ้าแน่น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นดาวิด ไม่เคยถอดใจ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นดาวิด ยึดพระเจ้าแน่น ดาวิดไม่เคยห่างจากพระเจ้าดาวิดอธิษฐานดาวิดนมัสการสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าในยามวิกฤตในยามที่ตัวเองต้องหนีซาอูลหัวซุกหัวซุน แต่ดาวิดเลือกที่จะยึดพระเจ้า ดาวิดจึงปลอดภัยดาวิดจึงมั่นคง นะครับซาอูลกินไม่ได้นอนไม่หลับ มีทหารมากมายที่ไล่ล่าดาวิดอิจฉาดาวิดไม่มีความสุข แต่ดาวิดกลับนอนหลับ ท่ามกลาง ศัตรูรอบล้อมรอบที่ไล่ล่าไล่ฆ่าท่าน นี่คือความแตกต่างของคนที่มีพระเจ้า ดาวิดยึดพระเจ้าแน่นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับยอยักษ์ตัวที่3ครับดาวิดยกย่องพระเจ้าสูงสุดยกพระเจ้าอยู่เหนือชีวิต ยกพระนามของพระเจ้าเหนือชีวิตจะกินจะดื่มจะทำอะไรดาวิดต้องยกพระเจ้าสูงสุดให้พระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุดพระเจ้าคือชัยชนะของดาวิดพระเจ้าคือโล่ของดาวิดพระเจ้าคือกำลังของดาวิดพระเจ้าคือความหวังของดาวิดพระเจ้าคือความสุขสันติสุขความชื่นชมยินดีของดาวิดนะครับ3ยอจงทำเหมือนดาวิดในเช้าวันนี้ จงยำเกรงพระเจ้าก่อน จงยึดพระเจ้าแน่น ยึดพระวจนะของพระเจ้าแน่น วางใจในพระเจ้า นะครับอย่างจริงใจ และ มั่นคงสัตย์ซื่อ สิ่งที่3คือ จงยกพระเจ้าสูงสุด เมื่อเรายกพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะยกเรา อาเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้เราเจอสถานการณ์ นะครับเขาเรียกว่าจิ๊บจ้อยนะครับไม่ได้หนักหนาสาหัสเหมือนกับกษัตริย์ดาวิด ขอให้เราที่จะยำเกรงพระเจ้าเหมือนดาวิด ขอให้เราที่จะยึดพระเจ้าแน่นเหมือนดาวิด ยึดถ้อยคำของพระองค์ยึดพระสัญญาของพระองค์พระเจ้าสัตย์ซื่อแน่นอน พระเจ้าช่วยได้ ขอให้เรายกพระเจ้าสูงสุดในชีวิตของเรา ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราให้พระเจ้ามาก่อนให้พระเจ้าสำคัญที่สุด จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นให้ จงมีท่าทีแรงจูงใจกับพระเจ้าอย่างถูกต้อง นะครับพระเจ้าดูที่แรงจูงใจ พระเจ้าดูที่หัวใจของเรา วันนี้ จงอย่า มีจิตใจที่ ไม่ซื่อต่อพระเจ้า พระเจ้าไม่ฟัง พระเจ้าไม่พอพระทัย พระเจ้าเกลียดชัง แต่ถ้าเรามีจิตใจที่บริสุทธิ์มีจิตใจที่งดงามมีแรงจูงใจต่อพระเจ้าอย่างถูกต้อง เราเชื่อพระเจ้าเพราะเราสำนึกผิดบาป เราเชื่อพระเจ้าเพราะเราต้องการความรอดชีวิตนิรันดร์ เราเชื่อในพระเยซูเพื่อเราจะได้รับการอภัยโทษบาป เราเชื่อในพระเยซูเพราะพระองค์คือพระเจ้าพระผู้สร้างและพระผู้ไถ่ เราเชื่อในพระเยซูเพื่อเราจะได้รับความรอดชีวิตนิรันดร์ได้รับสิทธิเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า นี่คือท่าทีแรงจูงใจ ของการเชื่อที่ถูกต้อง อย่ามาเชื่อพระเยซูเพราะอยากจะรวยอย่ามาเชื่อพระเยซูเพราะอยากจะหายโรคอย่ามาเชื่อพระเยซูเพราะอยากจะได้นั่นอยากจะได้นี่อยากจะเอานั่นอยากจะเอานี่คุณจะผิดหวัง มารซาตานมันจะปรนเปรอให้คุณ คุณจะเข้าไม่ถึงความรักของพระองค์และเมื่อถูกทดสอบทดลองความเชื่อของคุณก็ไม่ผ่าน เพราะคุณเชื่อผิดแรงจูงใจผิดพี่น้องครับวันนี้อย่ามาหลอกคนอื่นให้มาเชื่อพระเจ้าเลย นะครับจงประกาศข่าวประเสริฐจะจะแจ้งแจ้งให้เขารู้ว่าพระเจ้าเป็นใคร มนุษย์เป็นคนบาปและจะต้องถูกลงโทษถูกพิพากษายังไง พระเยซูคริสต์ทรงตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้กับเรา เราจะได้ไม่ต้องถูกพิพากษาลงโทษคนไหนเชื่อวางใจได้รับความรอดชีวิตนิรันดร์อันนี้สำคัญที่สุด เขามาเชื่อพระเจ้าแต่ไม่ได้เข้าสวรรค์ แล้วมีประโยชน์อะไร มัทธิวบทที่7ข้อ21ถึง23บางคนมาเชื่อเพราะการอัศจรรย์มากมายรักษาโรคขับผีแต่สุดท้ายพระเยซูบอกว่าเราไม่รู้จักเจ้าเลยเจ้าผู้กระทำความชั่วจงไปพ้นหน้าเรา เขาเชื่อแต่เขาไม่ได้รับเชื่อมีประโยชน์อะไรเขาเชื่อแต่ไม่ได้เป็นบุตรของพระเจ้าไม่ได้กลับใจบังเกิดใหม่มีประโยชน์อะไร พี่น้องครับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรนะครับ ให้ท่านที่จะเชื่อพระเจ้าอย่างแท้จริงอย่างถูกต้องมีแรงจูงใจในความเชื่อเหมือนกษัตริย์ดาวิดนะครับวันนี้บทเรียน3ยอจากกษัตริย์ดาวิดหนุนใจ เตือนใจ และท้าทายเชื้อเชิญเราที่จะกระทำเหมือนดาวิดนะครับจงยำเกรงพระเจ้าด้วยสุดใจ จงยึดพระเจ้าแน่นนะครับแล้วก็จงยกพระเจ้าขึ้นสูงสุดในชีวิตพระเจ้าจะอวยพระพรและพระเจ้าจะได้รับเกียรติและพระเจ้าจะยกชูชีวิตของเราขึ้นอย่างสูงและสง่างามและพระเจ้าจะเทพระพรยัดแน่นพูนให้เมื่อเรามีท่าทีมีแรงจูงใจในการแสวงหาพระเจ้าและยำเกรงพระเจ้าอย่างถูกต้องวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับขอให้ชีวิตของกษัตริย์ดาวิดหนุนใจเราท้าทายเราเมื่อเราเจอเผชิญปัญหา อย่ากลัวแต่จงวิงวอนและมอบทุกปัญหาไว้กับพระเจ้านะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับพระเจ้าลูกสรรเสริญขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแสนดีเป็นพระเจ้าที่ประเสริฐเลิศเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์งดงามขอบคุณพระองค์สำหรับพระเจ้าองค์นี้ เป็นพระเจ้าที่ดาวิดยกย่องสรรเสริญและวางใจ ดาวิดไม่ผิดหวัง ข้าพระองค์ทั้งหลายขอ เชื่อ วางใจเหมือนกษัตริย์ดาวิดยำเกรงพระองค์เหมือนดาวิด ยึดพระเจ้าแน่นเหมือนดาวิด และยกพระเจ้าขึ้นสูงสุดเหนือชีวิตเหมือนดาวิดด้วย ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรให้เราที่จะยอมจำนนต่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงเหมือนกับกษัตริย์ดาวิดด้วยเถิด ข้าพระองค์ขอมอบกายถวายใจ ให้ข้าพระองค์มีชีวิตในการติดตามพระเยซู และเชื่อฟังพระองค์ และ มอบทั้งชีวิตให้กับพระองค์ตรึงชีวิตของเราไว้กับพระองค์ และเราจะไม่ผิดหวัง พระเยซูคือแหล่งกำลัง พระเยซูคือแหล่งปัญญา และพระเยซูคือแหล่งความรอดพระเยซูคือแหล่งพระพรทุกอย่าง วันนี้ จงติดสนิทกับพระเยซู จงมอบกายถวายใจกับพระเยซู และพระเยซูจะทำการใหญ่ จะทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตของเรา ขอบคุณพระองค์เช้านี้ด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับถ้าบทเรียนนี้หนุนใจเร้าใจและทำให้พี่น้องครับได้รับการเตือนสติ และก็เป็นประโยชน์เป็นพระพรสามารถส่งต่อให้คนอื่นได้เลยครับเราจะเจอกันครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ